สวัสดีแฟนบอลทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ กับช่อง บี โอ เอ Channel นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคู่เรอัลมาดริดกับลิเวอร์พูลนะครับ ผลสกอร์นะครับเรอัลมาดริดก็เอาชนะลิเวอร์พูลไปได้นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับในเกมล่าสุดนะครับทำให้รวมสกอร์นะครับทั้งสองนัดนะครับก็ เป็นหกประตูต่อสองนะครับเรอัลมาดริดนะครับก็เข้ารอบแปดทีมสุดท้ายนะครับในรายการแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับส่วนลิเวอร์พูลนะครับก็ตกรอบไปนะครับเปิดเกมแรกตัวแทนสเปนบุกชนะมาแล้วห้าประตูต่อสองผ่านไปเจ็ดนาทีนะครับลิเวอร์พูลนะครับเกือบนำเร็วเหมือนนัดแรกเมื่อทางดาร์วิน นูนเญซนะครับสอดไปกดเรียบๆติดเซฟติโบกุกตัวผู้รักษาประตูของเรอัลมาดริดในนาทีที่ยี่สิบสองนะครับเรอัลมาดริดก็ลองส่องไกลดูเหมือนกันนะครับลูกยิงไกลแต่หนนี้บอลข้ามคานไปนิดเดียวนะครับสำหรับเรอัลมาดริดนะครับก็ได้เสียวเหมือนกันนะครับช่วงนาทียี่สิบสองเล่นมาถึงนาทีที่สามสิบสามหงแดงเกือบทำแสบเหมือนทางดาร์วิน นูนเญซลากตัดจากซ้ายเข้าไปกดขวาไปเสาไกลแต่ว่าผู้รักษาประตูของเรอัลมาดริดปัดออกได้อีกเช่นเคยแค่เพียงโดนปลายนิ้วนิดเดียวและทีมเยือนนะครับได้ลุ้นอีกทีนะครับในนาทีที่สามสิบหกโคดี้ กักโปนะครับกดด้วยขวาเต็มข้อแต่บอลพุ่งโดนมือผู้รักษาประตูของเรอัลมาดริดอีกแล้วนะครับในนาทีที่สามสิบหกก็ชื่นชมนะครับสำหรับผู้รักษาประตูของเรอัลมาดริดนะครับเซฟเหนียวจริงๆนะครับจบครึ่งหลังนะครับก็ยังไม่มีสกอร์เกิดขึ้นนะครับสำหรับคู่เรอัลมาดริดและลิเวอร์พูลนะครับสำหรับครึ่งสองราชันชุดขาวนะครับขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ในนาทีที่เจ็ดสิบแปดนะครับเอดูอาร์โด้ คามาวิงก้าในจังหวะนั้นนาทีที่เจ็ดสิบแปดก็ได้แทงบอลให้คาริมเบนเซม่าบนกระแทกบอลเข้าทางวานิซิอูนที่ล้มแต่ยังสกิดกลับมาให้เบนเซม่าแบบโล่งๆยิงแทบประตูขาดเลยทีเดียวก็ทำให้เรอัลมาดริดนะครับราชันชุดขาวนะครับขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ในนาทีที่เจ็ดสิบแปดนะครับก็เป็นประตูชัยให้กับเรอัลมาดริดจบเกมนะครับเรอัลมาดริดก็บี้หงแดงลิเวอร์พูลนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก็ฝากด้วยนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องเราสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ